โยโห โอ้โห สวยปะ โอ้แล้วมึงจะมาวางทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ซ่าเจียนสองลูกป้าย เซโน่ <coughs> Come on man ไป อ้าว ไปไหนจ้า สวยเพื่อน แทงหายไปเลยไอ้สัส โยกที ม่วงไปทีดิโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ตั้มโอ้โหลูกนี้แม่ง ทีเด็ดจริงเลย มาดู โอ้โห สวยเพื่อน เฮ้ยเชย โยโห โอ้โห ช่างงดงามจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยอยู่ โอ้โหซ่า โอเคก็ได้อยู่ละ เฮ้ย ล่างหลุดวะไม่เอ้ยไม่ส่งไอ้เนี่ย คือยิงไง งงเลยสัตว์เจอกูกระชาก อุ๊ยสวยว่ะ นี่ไง โอ้โหโคตรหลุด หลุดจัด อุ้ยทำไมมันล็อกอย่างนั้นนะ ล็อกงั้นเพื่ออะไรอ่ะอุ้ยเชี่ยสวย เชี่ยเล่นว่าดีอ่ะ เจริญไอ้สัส ไปไหนอ่ะ อียูปาแม่งโหดจริงว่ะ ชิงเลย อุ้ย โอ้โหมัน สวยป่ะ โอ้แล้วมึงจะมาวางทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ซ่าเจียนสองลูกป้าย ว้าว สวย วิ่งไปไหม โอ้โหแทง ไอ้เหี้ยข้อ โยกไปดิ โยกไปโอ้โหโอ้โห เหี้ย มันก็จะมาโหดแท้แล้ว มันมาโหดจังเลยอ่ะ อุ้ยเฮ้ยใจ สวยเพื่อน โหดูเพชรสิ ไอ้เหี้ยบี3ตัว สวย 3-0ไปบุรีรัมย์ <coughs> เอ้ยบุรีเชื่อชลบุรี บุรีรัมย์เฉย Come on man เอ้า ไปแจกแต้มซะละ เฮ้ยเฮียโดนไหมนะ ลิโอเนล โอ้ย เฮียมันปั่นแบบ ไอ้เฮียมัน สวยนะ ถ้าเข้านะ องศาตัวแม่งไอ้เฮียเฟี้ยวเลยอะ แทงล่างเลยโอ้โห เฮ้ยลูกกูไอ้เฮีย โอ้โหเยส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 หมุนอะไรเฮียอะไรอ่ะเอ้า โดนไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โดนเลยกูดีใจดีใจ สวยว่ะ เฮ้ย ปุ้ง โอ้โหเหี้ยประตูไอ้สัตว์ ยืนยังเซดิเหี้ย เข่าอ่อนเลยไอ้เหี้ยแม่งแบบ กะไม่ถูกเลย บอลแม่งแรงจริง เฮ็ดสวย ไปไปไป แทงโอ้โห เฮ้ยเหยินเหยิน สวยว่ะ อุ้ยเยอะใจเอ้ยสวยอยู่ โอ้โหเหี้ยฟันไหนฟาด น้องเล่งแล้ว เฮ้ย ล่างหลุด สวย ไอสัตว์ก็ยังบอกอยู่ว่าล่างหลุดไอ้เหี้ยแม่งก็ยังฝืนส่งอุ้ย เหี้ยครึ่งสวย สวยว่ะ กูสาดดึงหลังเอาเลย กูสาดดึงตัวประกบเอ้ยดึงตัวนี่มาเล่นแม่งก็ยัง แต่เข้าใจอยู่แม่งบอลมันยากอะ โอ้โห ทีมกูหมดตัวเดียวเองเล่นได้อยู่ ไหวชิว เบิ่มบ้ามาเลย อิเนสะ ไอ้ลูกหม่งอย่างเงี้ยมัน คือเราไม่มีหน้าเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยสวย สวยว่ะ โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์ คือบอลนำก็อย่างนี้แหละเฮีย ไปตลกตะลงตลกแล้วอะ โอบลัก นี่ไง เฮ้ยสวยอยู่ ฟันไดไอสัตว์โอ้โห กระแทกเอ้ยโอ้โหเหยินใจเย็น มาเหยินไว้แฮตทริกไว้เรา โยกหมุนหมุนหมุนตีโอ้ ไอสัตว์หลอกให้หมด ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เสียเวลาชิบหายไอ้สัตว์ <laughs> เทจะเอาเท่ไปไหนดีวะ เสียเวลากูเฮ้ยสวย เหยินไปเหยินไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำ ไอ้เหี้ยแต่บอลแม่งที่ทางแม่งเฮ้ย โอ้โหมึงแล้วมึงจะมาบังทำเหี้ยอะไรวะซาร่า โอ้ย อุ้ยโอ้โห อะไรอ่ะ เอ้ยยิง เชี่ยสวยว่ะ แทง จะไปให้เหยินนั่นนะแม่ง บอลไม่ไปให้ โอ้โหเป็ด โอ้โห นี่มันท่าโด้เลยนี่หว่า เอ็มกูเล่นซะแล้วตัวเกือบโดนเอ็มเล่น สวยอยู่สวยอยู่ ได้มันได้มัน